หัวหน้าจุดครับ หัวหน้า ต้องคำสั่งนะ ดูแลขวัญกำลังใจดูแลกันให้ดีนะ ยังมีอีกเยอะแหละมีอีกเยอะไอ้พวกเนี้ย ไม่เข็ดหลาบนะ
19 ห่อข้างในมี40
เนี่ยข้างบน
แล้วมีอีกหนึ่งห่อมี9มี30
แล้วมัน
นี่แหละช่วย ไม่ไหว
ทุกหน่วยที่ร่วมกันนั้นก็คงจะเป็นเครื่องยืนยันว่า ทีมงาน ของการแก้ปัญหายาเสพติด ในจังหวัดสงขลานั้นเราได้ร่วมกันทำงานร่วมมือกันทั้งด้านการข่าวเรื่องของการสนธิกำลังเรื่องของการ เสียสละของเจ้าหน้าที่ทั้งหลายวันนี้ผมมา ร่วมแถลงข่าวกับเจ้าหน้าที่ก็คงมาให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายด้วยเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังรอบคอบ
ในครั้งนั้นกุม ยาบ้าได้200,000 เม็ด
มาตรการการปราบปรามยาเสพติดเนี่ยเราก็ได้มีการสั่งกำชับ ให้ สถานีตำรวจในพื้นที่นะครับ ทุกพื้นที่
กลุ่มที่มีปริมาณของกลางค่อนข้างจะมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่า ต้นทุนในการผลิตราคาถูกวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตสามารถหาได้ง่าย
เราลงใช่ ไอ้นี่ไม่ใช่โฆษณาเขานะ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นพรีเซนเตอร์
ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ถ่ายภาพนิ่งอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นห่ออย่างนี้10 ห่อ9 ห่อ